โอ้ยบ่โดนบ่ โดนบ่เอาโดนครับพี่น้องผมโดนครับโดนโดนโดนพี่น้องครับโดนโดนโดนโอ้โหดึงดึงครับพุ่นพุ่นพุ่นดึงครับพุ่นครับพี่น้องผม โอ้ยพุ่นดึงครับพุ่น เอื้อเถอะ ทางไหนละพันนี่ ดึงอยู่ในน้ำพี่ครับพี่น้องผม แดนอยู่กลางน้ำพี่ครับพุ่นพุ่นพี่น้องผมโอ้จัดหอดพุ่น ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคดอนบกพาเลาะพาพี่น้อง เลาะมาคือเก่าครับมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ กับพ่อใหญ่สำลีเฮาครับ มาเฮ็ดเวียกของเรา มื้อนี้เอาปืนมานำครับเอาปืนหน้าไม้มานำ สิมาจอบเบิ่งปลาครับมื้อนั้นเห็นอยู่แต่ว่าก็บ่ได้นะครับบ่ได้เอาอาวุธมามื้อนี้ก็เลยเอาอาวุธมานำพี่น้องเอาปืนหน้าไม้มา จะมาลองจอบเบิ่งปลาหาพอได้กินข้าวเที่ยงกันอีก ไปครับถ้าติดตามกันเบิ่ง ว่าสิมีปลาให้บ่าวไก่ได้ยิงบ่ไปครับ บ่าวไก่ขึ้นมาฮอดต้นไม้แล้วครับพี่น้องผมถ้าติดตามรับชมกันเบิ่งครับว่าสิมี ปลาชะโดขึ้นให้บ่าวไก่บ่ครับนั่นนะพี่น้องพี่น้องผมพุ่น นี่ครับนี่ ไปแล้วครับไปแล้ว อุ้ยแบบไงครับพี่น้องผม บ่าวไก่ยิงบ่ทันครับถือจังหวะปลาลอยหนีครับพี่น้อง บ่กล้ายิง โดนครับพี่น้องผมบ่โดนบ่ อุ้ยบ่โดนครับ บ่ถือเลยครับบ่ถือเลย ถ้าเบิ่งจังหวะไหมครับ อุ้ยยิงบ่ทันครับยิงบ่ทันพี่น้องผม โอ้ยบ่โดนบ่ โดนบ่เอาโดนครับพี่น้องผมโดนครับโดนโดนโดนพี่น้องครับโดนโดนโดนโอ้โหดึงดึงครับพุ่นพุ่นพุ่นดึงครับพุ่นครับพี่น้องผม พุ่นพุ่นดึงครับพุ่น เอื้อเถอะ ทางไหนละพันนี่ ดึงอยู่ในน้ำพี่ครับพี่น้องผม แดนอยู่กลางน้ำพี่ครับพุ่นพุ่นพี่น้องผมโอ้จัดหอดพุ่น อือไปคลองละบัดนี่ <laughs> เออแลนอ้อมเทียบอยู่ แลนอ้อมเทียบอยู่ เออ อู้นครับไปของอยู่พุ่นพี่น้องผม <laughs> ดึงดึงว่ามันดึงว่าดึงกล้วย <laughs> ดึงเล่นหอบพุ่นอย่าหนีเงียบเลย คือคือว่ามีหยังระบาดนี่ที่หลุดบ่ หลุดว่าจักบ่เฒ่ามิดกี่ดีเลยบ่ดึงสูเลยบาดนี่ ย่านมันหลุดอยู่เด้อพี่น้องผม เงียบกริบเลยเข้ามาถึงติดตัวนั้นครับพี่น้องผม บ่ไกลว่าเขาไปติดตัว งาไม้หั่นเดี๋ยวจังได๋บ่ไกลสิลงเบิ่งก่อนครับพี่น้องติดแน่นเลยตอนนี้ เดี๋ยวถ้าติดตามมึงครับ ปลายังโดนอยู่ครับพี่น้องผมบ่ไกลว่ามันหลุดบ่แม่น มันแล่นจากแล่นจากกลางๆนะครับแล่นปูดไป ไปติดอยู่ตรงนั้นครับบ่าวไก่ว่ามันหลุดนะครับมันบ่สู่มือบ่าวไก่เลยบาดนี้บ่าวไก่ก็เลยทิ้ง หลอดสายนะครับหลอดเสือกที่ไว้หันนั่นกำลังดึงพี่น้องพี่น้องผมนั่นนั่นกำลังดึงครับ กำลังดึง เดี๋ยวบ่าวไก่สิลงไปเบิ่งเพิ่นนะครับ พุ่นเพิ่นยังดึงงามาอยู่ครับพี่น้องผม ดึงเยืดเยืดอยู่พุ่น เดี๋ยวให้บ่าวไก่ลงไป นำเบิ่งเพิ่นสักก่อนครับถ้าติดตามรับชมมึงเด้อครับพี่น้องผม พุ่นครับมันดึงอันนั้นโอ้ดึงดึงแล้วครับพี่น้องผม ดึงหลอดเสือกบ่าวไก่พุ่นอยู่พุ่นพี่น้องผม ดึงหลอดเสือกอยู่พุ่นครับ
ยังไงนี่
เดี๋ยวบ่าวไก่ลงไปก่อนพี่น้องผม โอ้ยน้ำแห้งบักหลายเลย
เห็นบ่ล่ะไก่
โอ้ตัวนี้แบบใหญ่ครับพี่น้องผม
นี่ก็หมู่บ้านนี่เนาะ
แบบใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> นี่บ่าวไก่ลงไปพอดีได้แหลมกอนะครับบ่าวไก่กับกอเพิ่นย่านเพิ่นบ่อยู่นะครับ ปืนเขานี่พี่น้องผม ปืนเขานี่ครับเขาเต็มเต็มเลยครับ ทะลุ ทะลุฟังนี่ครับ ทะลุฟังนี่ใส่นี่ก็ สามกิโลกว่าครับพี่น้องผมใส่นี่ ปลาถึงประมาณสามกิโลกว่านี่บ่าวไก่เอาแหลมเกาะเพิ่น บ่าวไก่ลงไปเอาแหลมไปนำครับพอดีมีแหลม แหลมเรือละพี่น้อง <laughs> หมันหมันเลยครับ <laughs> โอ้ยสวยๆครับสวยๆ อุ่นเท่านี้กระจัก ฝาเฮ็ดเวียกให้พี่เซ้ยพี่น้องผมบ่หูฮ้อนหูหนาวเลย <laughs> ทางบ่าวไก่ก็ยิ่งสะอยู่ทางปุ่น ครับผมสวยๆครับพี่น้อง มือนี่
โอ้ยโหสี่สามกิโลกว่า
สามกิโลกว่าครับใส่เนี่ยแบบไงครับ ต้นๆนะครับมือนี้หมานๆแล้วครับ หมานๆไปแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้องผม พอได้อยากได้กินครับ เป็นปืนหนาไม้ครับเมื่อนั้นเบาไก่มา มันกับบ่ได้ยิงครับเพราะว่าเบาไก่บ่ได้เอาปืนหนาไม้มานำนะครับมือนี้เบาไก่ก็เลยถือมานำ มาครับพอเฒ่าสำลีมาเฮ็ดเวียกหมองเก้าเนี่ยแหละครับหมองพาพี่น้องกินข้าวกินน้ำมือนั้นแหละครับ มือนี้ก็เลย เห็นเพิ่นลงมาจัดเลยครับหนึ่งแต้มสวยๆครับ โอ้ยพี่น้องผม กบๆเลยครับ สวยๆครับพี่น้องผม พอเฒ่าสำลีเอาต้มหัวปลาโดครับเบาไก่ยิ่งขึ้นมาได้บาดนี้สิต้มหัวปลาโดกินข้าวกันครับ มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำเบาไก่ สดต้มหัวปลาโดน้ำกันครับเท่านี้กำลัง
กินข้าวแรงกินข้าวแรง
กินข้าวแรงคนวะ อุ้ยตอนซ่อนพี่น้องผมพูดละ ต้มหัวปลาโดครับโอ้ยแมงวันก็ได้หลาย หัวปลาโดใหญ่พี่น้องผม เอ้ย สามกิโลกว่าได้ครับปลาตัวนี้ เนี่ยอยากแนวกินครับนี่นี่ละเนี่ยอยากแนวกินอยู่น้ำปลาน้ำดงพี่น้องเฮ็ดเวียกอยู่น้ำปลาน้ำดงครับน้ำน้ำน้ำในกุดใหม่ไงค้อนยุงสีละชีวิตบ่าวไก่
เรื่องนี้กินหมูไป กินไปที่ไหน
หือ
กินไปที่ไหน
กินลูกว่ากิโลบ่
อืม
มาครับกินข้าวพี่น้องผม
มาเด้อมาเด้อแบบแซ่บแบบแซ่บ
แบบแซ่บครับ อืม โอ้ยตับ แบบมันพี่น้องผมพูดละ บอกไก่กับอนุก มาใส่น้ำโอ้ยผลอยู่ต้นต้นใหม่ครับเฮ็ดเวียกไปนำอนุกมาหัดมา ซ้อมไปนำพี่น้องผม โอ้ยแมงวันสมบูรณ์นี่มันกระดอแท้ กินตับครับพี่น้องตับ อืม แซ่บๆครับ ต้มหัวปลาโดใส่ หมูแดงครับพี่น้องสมหมูแดง แบบแซ่บนะครับ คุณพี่น้องผม โอ้ย ดันหัวบักไงเลยครับ สีกินตาเหมือนกันพี่น้องผม กินตาครับ อืม แซ่บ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  ว้ายำตายำตา ว้าวผมต้องมายำตา น้ำเกี้ยว
อืม ว่าก็รู้แล้วถึงต้องต้องข้าม ง่ายจากเขาก็บอกจับลงไป
สดครับพี่น้องสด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  อืม สดแซ่บยังเท่าพริกน้อยครับพี่น้อง แซ่บ อืม เฮ้ยมันจะจับยังไง ท่อนท่อน แมงวันกับหลายพี่น้องผม
มันจะไดิมุดน้ำกินด้วยกัน
จากมันสิได้มุดน้ำกินอยู่มันจังบ่มีแมงวัน มุดเอาไปเขาตั้งลงน้ำมุดน้ำกิน มันจังบ่น้ำข้นลงไป โอ้ยใส่พี่น้องผม ใส่ครับใส่ใส่ใส่ อืม โอ้ยเนี่ยเก็บบ่ได้เลีย เอ้ยต้มใส่บ่โดใหญ่พี่น้องผม แซ่บๆครับ อืม หมูเพิ่นได้กินตั้งแต่เนื้อเซึกเอิกหลายบ่ไก่กินแต่ต้มปลาพี่น้อง บ่มีเงินซื้อน้ำเพิ่น บ่มีเงินซื้อสินว่าทินไหวกินมันแพงพี่น้อง กินแต่ต้มปลานี่แหละครับ อืมตอนท่อนพี่น้องผม ทดกันสองคนครับพี่น้องบ่าวขวนบ่มา บ่จักว่าบ่าวขวนไปทางใด หายเงียบเลย ต้มเล็กมาเฮ็ดอันนี้บ่ อืม
ขาดทอดอันนั้นมันจังว่ามันเห็ดบ่ได้มันจูนบ่ได้มันขาดจูนบ่ได้
สดใสครับพี่น้อง อืม ต้มหัวปลาโดใหญ่ใส่หมูแดงใส่สมหมูแดง สมมะพ่อใส่ใบหูลิงพร้อมพี่น้อง อืม นี่ ตัดให้เลย ใบหัวลิง บ่ไกลก็ได้ยินเพิ่นว่าบางสำรับก็เป็นยาเด้ครับ ต้นหัวลิง เจ้ากินตาอีกครับ เจาะกินตา ดูดกระดานพี่น้อง แบบมันแบบมัน มันสิได้มุดน้ำลงกินเขาอีดีดีนี่ หลายเดือเกิน มาหาปลากินปลาครับพี่น้องผม ก็ได้อยากได้กิน กันบ่หาแห้งสิบ่ได้กินเลยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม
แห้งสิแล้ว
ได้อยู่มันไม่เอา ได้อยู่มันถือเลย
อืม
ที่ตัวที่แหล่กูว่ามึงแหล่ได้
<laughs>
มันขวมมันขวมไปทั้งนี้เออทั้งหลัง
ยิ่งที่แรกมันขวมเนาะข้อยก็ว่ามันเป็นตะขวมอยู่
มันบ่ได้ยิงตรงที่เดินยิงลอยๆ
อืม
แต่ตัวนั้นมันหมกหลายแล้วก็
ครับผมพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่ร้ายครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจบ่าวไก่นะครับ
บ่ มันอันนี้หลักบกหลาย
วงอะไรเติบอยู่เนาะ
เว้ย มันว่าบกเหยียบทำมันขึ้นมา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่ร้ายครับ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนลำลำรวยสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หาอยากหากินครับพี่น้อง เฮ็ดดีเฮ็ดตอนเฮ็ดไส้ เฮ็ดไส้ อืม วันหมูเผิงพี่น้องผม